คันนี้เป็นรถยนต์ ISUZU D-MAX Hi-lender เครื่อง สามพัน ซีซี เป็นเกียร์ออโต้ เป็นรุ่นท็อปนะครับผม เป็นตัว Z Prestige นะครับ ปี สองพันสิบสอง เป็นสีขาวมุกนะครับ รถสวยเดิมนะครับคันนี้น็อตไม่เคยถอดเลยทั้งคัน เป็นสีขาวมุก สวยเดิมน็อตไม่เคยถอด ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยจมน้ำ ไม่เคยไฟไหม้ ไม่เคยน้ำท่วม ครับ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ครับ เกียร์ออโต้ ห้า สปีด เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี สีขาวมุกไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เป็นรถยนต์กระบะสี่ประตูนะ เป็นรุ่นท็อปสุดเลย ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก หกก้านขอบสิบแปดนะครับ เป็นสีดำปัดเงานะฮะล้อแม็ก สีสวยเดิมรอบคันนะครับวันนี้ ครับ สีสันสวยงามมี เก็บสี เก็บริ้วรอยให้เรียบร้อยนะครับ เอาไปพร้อมใช้เลย หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุด มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะ นี่เซ็นเซอร์ถอยหลังตรงกันชนท้ายด้วย รุ่นท็อปสุด Z Prestige ครับ เครื่องยนต์ดีเซล common rail สามพัน ซีซี ครับผม วี เจ็ด Turbo เกียร์ออโต้ ห้า สปีด เดิมโรงงานเลยครับผม ดูภายในกันบ้างครับ ภายในรถยนต์คันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีน้ำตาล เดิมๆโรงงานเลยนะ ตัวเบาะ ฝั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้ สี่ทิศทางนะครับ ขึ้นลงสูงต่ำหน้าหลังได้ครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบสามก้านนะครับ ควบคุมเครื่องเสียงควบคุม รับโทรศัพท์ ครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้เครื่องเสียงเดิมโรงงานเสียงดีนะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ห้าสปีดมี เกียร์ บวกลบให้ด้วยนะครับผม โหมดสปอร์ต ไว้ขับเล่นขับสนุก ภายในสวยนะครับคันนี้ กระจกไฟฟ้า ขึ้นลงใช้งานได้ปกติแผงประตูสวยๆเดิมๆครับเบาะหลังเนี่ย เป็นเบาะหนังแท้สีน้ำตาลเดิมโรงงาน ตัวท็อปสุดเลยตัวนี้ ภายในสวยสะอาดฮะพื้นพรมสวย แผงประตูสวย จะดูเลขไมล์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม ดูเลขไมล์ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ โอเค สตาร์ทติด ไม่มีไฟค้างไฟโชว์นะฮะ ไม่มีไฟรอบเครื่องโชว์ เลขไมล์สามแสนกิโลครับผม ไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้ เช็คศูนย์ได้เลยครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ ดูแอร์กัน นะ แอร์ออโต้ ครับ เครื่องเสียงเดิมเดิมโรงงานใช้งานได้ปกติ ครับ เสียงดีนะครับ โอเค ไปดูเครื่องกันบ้างครับผม เครื่องยนต์ดีเซล common rail สามพัน ซีซี นะครับ วี จี เอส Turbo เดิมโรงงาน เครื่องสวยๆเดิมๆ ไม่เคยปรับแต่งไม่เคย remap เป็นเครื่องเดิม standard โรงงานนะฮะ ขับเดิมๆ ใช้เดิมๆ พละกำลังเหลือเฟือนะครับ เพจเดิม น็อตแก้มไม่เคยถอด น็อตฝากระโปรงเดิมไม่เคยถอด ห้องเครื่องสวยๆ ใสๆ สะอาด ครับ แห้งๆ ไม่เยิ้ม ไม่รั่ว ไม่ซึมนะครับ เครื่องเดินนิ่ง นะ น็อตฝาโปรงเดิม น็อตแก้มเดิม คานเดิมนะฮะ คานหน้าเครื่องเดิมๆ ฝากระโปรงครับเดิมๆ สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครบครับผม อ่า การวัดน้ำมันเครื่องครับ ไม่ไอไม่พ่นนะครับ โอเค ครับ เครื่องยนต์ สวยเดิมโรงงานเดินเรียบ ครับ รถบ้านแท้ๆ เกียร์ออโต้ ห้า สปีด เครื่อง สามพัน ซีซี รุ่นท็อปสุด ISUZU D-MAX Hi-lender สี่ ประตู สีขาวมุก สวยดีมีทรงเอาไปพร้อมใช้งานได้เลย เลขไมล์สามแสน ไมล์แท้ ครับผม ท่านใดสนใจดูรถได้ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับผม คันนี้ราคาขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันสิบสอง ครับ สวยเดิม ไม่เคยปรับแต่ง น็อตเดิม ไม่เคยถอด พร้อมใช้งานเดินทางไกลได้เลยครับผม ท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามโทรมาได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า หก ครับผม ขอบคุณมากครับ